ถ้าเราหมั่นพิจารณาอยู่เรื่อยๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเราเราควบคุมบังคับเขาไม่ได้สั่งเขาไม่ได้ สั่งให้เขาเที่ยงสั่งให้เขาเป็นไปตามที่เราต้องการไม่ได้เสมอไป พอสั่งไม่ได้เวลาเขาเปลี่ยนไปเวลาเขาจากเราไป เราก็ร้องห่มร้องไห้เราก็ทุกข์เราก็เศร้าโศกเสียใจ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำให้มากมรรค คือเราต้องมาเจริญมรรคให้มาก นอกจากปัญญาแล้วก็ต้องมีสติมีสมาธิถึงจะสามารถที่จะมาเจริญปัญญาได้ ถึงสามารถที่จะมีความสามารถที่จะดูทุกข์ได้ดูใจได้ เพราะธรรมดาใจเรา เราจะไม่ดูใจเราเราจะไปดูข้างนอกกัน เราจะไปดูคนนั้นดูคนนี้ ดูรูปเสียงกลิ่นรสดูลาภยศสรรเสริญกัน เราจะไม่ค่อยมาดูใจของเรา ว่าใจของเราตอนนี้เป็นอย่างไร เวลาทุกข์ก็ไม่ได้มาแก้ที่ใจไม่ได้มาแก้ด้วยการละตัณหาความอยาก เวลาทุกข์ก็ไปแก้ที่สิ่งที่ความอยากต้องการ แทนที่จะมาหยุดความทุกข์ด้วยการหยุดความอยากกลับไปทำตามความอยาก มันก็เลยยิ่งวุ่นใหญ่มันไม่ได้ไปดับความทุกข์ ทำไม่ถูก แล้วก็จะถึงแม้ว่าจะได้สิ่งที่อยากได้ มันก็จะระงับความทุกข์ไว้ชั่วคราวได้สิ่งนั้นมาสิ่งนั้นแทนที่จะให้ความสุขกับเราก็ให้ความสุขเดี๋ยวเดียวตอนที่ได้มาใหม่ๆหลังจากนั้นก็ต้องมาคอยรักษากันแล้วสิ แต่ถ้าเราหมั่นเจริญมรรคอยู่เรื่อยๆหมั่นพิจารณาอยู่เรื่อยๆว่า สิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญไม่ว่าเป็นรูปเสียงกลิ่นรส ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ล้วนเป็นอนิจจังทั้งนั้นไม่เที่ยงแท้แน่นอน